สวัสดีค่ะลิซ่าพิงค่ะ Derrick Runlalit นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Black Moon ตอนสามกระสือนะคะ ไปเรื่องอะไรคะ เรื่องมีหญิงคนหนึ่งกำลังคลอดลูกแต่หญิงผู้นี้กลับไม่ชอบ และแล้วหญิงผู้นี้ก็คลอดลูกจนเสร็จ และได้แฝดมาสามคน และวันต่อมา เขาก็ทราบข่าวว่าแม่เป็นกระสือหญิงผู้นี้เลยถูกแม่บังคับให้เป็น แต่นางก็ปฏิเสธ จากนั้นแม่ก็กลายร่างเป็นกระสือ และก็ได้ตายในที่สุด แค่นั้นยังไม่พอ เมื่อสองคนผัวเมียรู้ว่า แม่ตัวเองตาย ก็แฝดสามคนนี้ไปทิ้งที่ข้างทาง จนมีคนเก็บมาเลี้ยง แล้วเขาก็เลี้ยงจนสามแฝดนี้รอดมาได้ โดยสามแฝดนี้มีชื่อว่า ยงยิ่ง บวง นะคะ ทีนี้ แฝดสามคนนี้โตขึ้นมาอย่างน่าอนาถแล้วก็สุดท้ายเขาก็ได้มารู้ว่าตัวเองเป็นกระสือนะคะ บ๊ายบายค่ะ